ปีชง 2566 ปีนักษัตรปีเถาะ ปีไหนชงบ้าง พร้อมวิธีแก้ ใครตกปีนักษัตรทั้ง 4 ปีนี้ ควรแก้ตั้งแต่ต้นปี จากร้ายจะกลายเป็นดี สวัสดีครับ มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับดวงปีชงในช่วงต้นปีนี้ ปี 2566 ปีไหนบ้างที่จะชงในปีนี้ ก็ต้องรีบหาวิธีแก้กันด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ ปีชง 2566 หรือปีนักษัตรปีเถาะถือว่าเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีนมีความหมายดังนี้คำว่าปีชงในภาษาจีนนั้นหมายถึงการปะทะ ฉะนั้นแล้วคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องที่ปีชงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพไทซวย หรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตานั่นเอง เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วย ปีชงในปี 2566 มีปีอะไรกันบ้าง และวิธีแก้ปีชงในปีนี้ควรทำอย่างไร ก็มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ปีชง 2566 หรือปีนักษัตรปีเถาะได้แก่ ปีชง 100% ในปี 2566 ได้แก่ปีนักษัตรปีละกา ปีชงร่วมในปี 2566 ได้แก่ปีนักษัตร ปีเถาะ ปีชวด ปีมะแม่ ความหมายสำหรับที่ได้รับผลไม่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ปีได้แก่ ปีชงคือปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือเราเรียกว่ากันว่าปีชงโดยตรง ชงแบบ 100% ได้แก่ปีระกา ปีคักคือปีที่เป็นปีนักษัตรเกี่ยวกับปีนั้นๆได้แก่ปีเถาะ ปีเฮงคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรม ได้แก่ปีชวด ปีพัวคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพได้แก่ปีมะเมีย โดยปีชงตรงๆหรือปีชง 100% จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีคัก ปีเฮง ปีพัว ซึ่งเรามักเรียกว่าปีชงร่วม จะได้รับผลกระทบน้อยกว่า วิธีแก้ปีชง 2566 1. วิธีไหว้เทพเจ้าไทซวยจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ 2. ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต 3. ไหว้พระเก้าวัดช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ความเชื่อของชาวจีน การไหว้องค์ไทสวยเอี้ย สามารถที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในปีชงนี้ให้เบาลงได้ และควรที่จะต้องไปไหว้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แนะนำวิธีแก้ปีชงแต่ละปีนักษัตร ปีระกา ถือศีลกินมังสวิรัติ ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ปีชวดเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ปีมะเมีย บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ปีเถาะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา ของไหว้สำหรับปีชงมีดังนี้ ส้มมงคล 1 จาน ไหว้เสร็จแล้วนำกลับไปกิน จะได้เป็นมงคลกับตัวเองเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปี 2. เติมน้ำมันตะเกียง 1 ขวดหมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรืองโชติช่วงตลอดทั้งปี 3. กระดาษเงินกระดาษทอง 13 แผ่น พร้อมเทียบแดง เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นไปได้แก้ปีชงให้กับตัวเอง ให้นำกระดาษ อิ่งเตี้ย ปัดที่ตัวเอง 13 ครั้ง ปออุ้ง ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า จนสุดแขน ฝากกระดาษไว้ไม่ต้องเผา 4. นำซองที่บรรจุดวงชะตานามสกุลวันเดือนปีเกิด ฝากไว้ที่ศาลเพื่อให้พระจีนได้สวดมนต์ ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย เพิ่มสิริมงคลไปตลอดทั้งปี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปีชงในปี 2566 นี้ ใครที่ตกปีระกา ปีเถาะ ปีชวด ปีมะเมียนะครับ ก็ควรที่จะไปแก้เคราะห์แก้ปีชงกันด้วยนะครับ คลิปนี้มหาชาญชาแนลก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ